สามสี่แปดจุดสองเจ็ดวินาที
อะไรไหมยุบจูดช้างน็อปครับ
ตะไลไม้ของสิทธิ์คัมภีร์สองนะครับ พัดกันอยู่ในเรื่องบุญไปเรื่องบุญแย่อยู่กับมันเลย ยานมัน มาเชื่อทันทีแล้ว จากอยู่ขี้ซ้ายอยู่ขี้ขวา เอาตะไลมือพร้อมยกมือครับ
อ่ะ
สัญญาณไฟมาแล้วกรรมการพร้อมตะไลหมื่นนะครับพร้อมโอเคครับ ทำการจุดได้เลย
มาคอนกรีตครับพี่น้อง
กุดว่าคนจีนทำการจุดนะครับจุดแล้ว
คอนกรีตนะครับ
ยังไม่เข้านะครับ ยังไม่เข้านะครับ ถือว่าเป็น เข้าแล้วหมุนแล้ววิ่งออกมาครับวิ่งออกมาอย่าเชื่อใจมันมาก สิบคัมภีร์สองครับทำเวลาได้ห้าเก้าจุดสองสองวินาทีนะครับตะไลไม้
ไปเจอเหยี่ยวลาตี
ขาดแล้ว ขาดแล้วหมุนแล้ว
ตะไลหมื่นเข้าไป
เลิ
เสียยาวหนึ่งนะครับ
แน่นอน
ของ กุดว่าคอนกรีตลงกลางนะครับ
เราลงไวเลย
สิทธิ์คัมภีร์สามเอาเลย
มันจะย้อนอยู่
กรรมการพร้อมไหมใครพร้อม
ไม่มัน
โอเค
มันเริ่มมันเติมมันหลบ
<laughs> บังหนึ่งบังหนึ่งขึ้นไปบังหนึ่งสวน
รถยนต์มาเลยเลยครับช่วยบอกให้รถยนต์มาด้วยครับ บอก